เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งหินถึงดูเหมือนกำลังร้องไห้ หรือมีฟองผุดขึ้นมาได้ หรือเคยเห็นคราบตะกรันในห้องน้ำที่ดูเหมือนหินปูนไหม มันเกี่ยวกันนะ หินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นหินที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาติ ส่วนน้ำส้มสายชูที่เราใช้ปรุงอาหารนั้น มีความเป็นกรดอ่อนๆ หรือกรดอะซิติก เมื่อกรดอ่อนๆ อย่างน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับหินปูน จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา ซึ่งเราจะเห็นเป็นฟองฟู่คล้ายกับการร้องไห้ของหิน นี่คือวิธีทดสอบหินปูนแบบง่ายๆ ที่คุณสามารถลองทำได้เอง เพียงแค่หยดน้ำส้มสายชูลงบนหินที่คุณสงสัยว่าเป็นหินปูน หรือคราบตะกรันในห้องน้ำ ถ้าเกิดฟองฟู่ขึ้นมา แสดงว่ามีส่วนประกอบของหินปูนอยู่ ตัวอย่างในชีวิตจริงที่เราเห็นได้ชัดคือ คราบตะกรันตามก๊อกน้ำหรือสุขภัณฑ์ในห้องน้ำซึ่งมักเป็นคราบหินปูน การนำน้ำส้มสายชูมาทำความสะอาดคราบเหล่านี้ จึงเป็นวิธีที่ได้ผล เพราะกรดจะทำปฏิกิริยากับคราบหินปูนทำให้คราบหลุดออกไปง่ายขึ้น นี่เป็นความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติรอบตัวได้ง่ายขึ้น และยังนำไปใช้ประโยชน์ในการทำความสะอาดบ้านเรือนได้จริง โดยเฉพาะการกำจัดคราบตะกรันที่เกิดจากน้ำกระด้าง ดังนั้นจำไว้ว่าแค่กรดอ่อนๆ อย่างน้ำส้มสายชู ก็สามารถเปลี่ยนหินปูนให้เกิดฟองได้ เหมือนการไขปริศนาทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน ที่เราสามารถสังเกตและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง